วันนี้ช่วงนี้เรียน เราต้องทำยังไงดี ช่วงนี้ก็เรียน ยังไงก็เรียนก็ยังไม่เลิกเรียนนี่ โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ ทำไมช่วงนี้แบบ อากาศหนาวจังเลย กางเกงในอยากจะบอกว่า โอ้ย กางเกงในสีขาว ใครจะไปสู้ได้กันแน่ ยังไงใครก็เห็นตูดหรอก อ่า วันนี้นักเรียนนะคะ จะบันทึกคาบนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามอันนี้ลงไปนะคะ ครูค่ะ หนูไม่อยากเรียนแล้วค่ะ ไม่อยากเรียนต้องเรียนอยู่สิจ๊ะ ถ้าไม่อยากเรียนน่ะ ก็ออกเชิญไปออกนอกนะ เชิญออกนอกห้องได้เลย ถ้าไม่อยากเรียนมากก็เชิญออกหน้าห้องได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากเรียนมาก อยากไม่อยากเรียนแล้วไม่อยากเรียน ถ้าพูดแบบนี้น่ะ เดี๋ยวครูจะฟาดอย่างเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวเลิกค่ะทุกคนเลิกค่ะ เลิกคาบแล้วค่ะ ให้นักเรียนอนุญาตไปไหนก็ได้นะคะ ไปสหกก่อนดีกว่า ครูค่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย โอ้ยครู เธอจะเป็นอะไรบ้างเนี่ย ขอขออนุญาตดู โอ้ยอะไรเนี่ย เดินไปก็ดีแล้ว โอ้ยวิ่งไปก็ดี ใครจะไปเดินเดินเดินย่องย่องมันก็ช้ากันดี เธอเนี่ย อุ้ยเราขอตังค์ได้ไหมเปล่ายิงชื่อว่าใครจะได้ตังค์ อืมหนึ่งสองสาม เย้ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคนพี่ บ๊ายบาย นี่ฉันได้ตังค์เยอะแล้ว เป่ายิงชุบอันนี้ไหมเออเดี๋ยวมันก็ไม่ได้แล้วแหละ มาดีกว่า ลงลงลงเธอคุยอะไรกันเนี่ย เดินไปเลย โอเค มารยาทไม่ดี ไม่มีสติ อือหือ ถ้าเราจะบอกอุ้ยอยากไปสระว่ายน้ำอ่ะ ไปว่ายน้ำกับเขาก่อนเด้อ คิดถึงเมืองไทยจังเลย วันนี้ก็ต้อง ได้เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ข้อโฉเยอะๆโจโจ้ที่กูทั้งหัวจ่อว้ายอะไรเนี่ย เธอทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเราขอนั่งด้วยได้ไหมว่าเธอ มองจากฉันได้เลย ไม่ ไม่ก็ปกตินะ เราไปหาไปก่อนนะ เอ้าเธอก็ไปทำไมน่ะ เธอก็หาว่ายน้ำไม่เจอเหรอ ไม่เป็นไรฉันว่ายน้ำเอาก็ได้ <coughs> ว่ายน้ำเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จ อืมเรียนว่ายน้ำเสร็จแล้ว ว่ายน้ำเสร็จ ฮัลโหลเพื่อน สวัสดีจ้ะเพื่อน ฮัลโหลสวัสดี โอ้ย ไม่ใช่เพื่อน อยากเรียนพละว่ะ อยากเรียนพละจังเลยตีแบดดีกว่า ไม่เป็นไรหรอก ตี ปัง โหเป็นไง โหตีไม่เข้าเลยไม่เป็นไร เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผีซอมบี้ต้องอยู่นี่แน่ๆเฮ้ยน่ากลัวจังเลย ผีซอมบี้จะอยู่นี่ดีไหมนะ ใจเครื่องอัตโนมัติ บิน เด้อ โอ้ยเราบินได้ทุกคน ห้าปลูกผักดีกว่า โห ปลูกผักเขาได้แค่นั้น เปิดห้องอันนี้ดีกว่า ฮ่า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  อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นแบบนี้น่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โจ โจ ขุดไปอีกขุดขุดขุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เย้เสร็จแล้ว โอ้ยเสร็จแล้วเนี่ย ขุดเสร็จแล้วเราไปดีกว่า นี่อยากเรียนพละล่ะ ไม่มีใครมาเรียนพละแบบนี้เลย ไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวก็ได้ หรือเราจะแบบว่า เล่นพละเอง เอาข้างไหนดีเอาตรงนั้นดีกว่า จ้า โอ้ยยังไม่เข้าเลย ทำไมฉันเป็นแบบนี้วะทำไมเกิดมาเป็นแบบโชคร้ายจังเลย ทำไมไม่มีคนเลยนะ หรือว่าเขาเข้าเรียนแล้วนี่โอ้ย เข้าเรียนละ ฉันสายอ่ะฉันสาย ฉันสายเลยอ่ะฉันแบบ โอ้ยอะไรเนี่ยมันสายแล้วเนี่ย ไปไวๆหน่อยสิฉันต้องวิ่งไวๆดิ โอ้โหโอ้โหสายแล้วสายแล้ว ครูจะด่าไหม ครูจะด่าไหมวะอุ้ยเลิกเลิกคาบแล้วเนี่ย คุณขาหนูยังไม่เรียนเลยค่ะ เธอก็เถอะ เฮ้ยเธอเรายังไม่ได้เรียนเลย เธอน่ะไม่เรียนเลยนะ ไปอื่นด้วย อุ้ยเรายังไม่เรียนเลยเธอ ไม่เธอก็ไปเรียนกับเธอสิ เอา ที่เธอเรายังไม่เรียนเลยนะ ถ้าเธอแบบว่าเธอไม่อยากเรียนก็เรียน เรายังไม่เรียนเลยเพราะว่าเราปลูกผัก ไม่เรียนก็แล้วแต่เธอสิ อุ้ย ทำไมมันโชคร้ายจังเลยอ่ะ เป็นไรก็เปล่า เฮ้ย โดนเพื่อนด่าก็หนี โอ้ยหนีอีกแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมา พูดเข้าร้านค้าดีไหมนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีดอกว่าเอ้ย แม่ค่ะก็พูดดีๆหน่อยค่ะ อืม นี่ปากบูดปากหมาอะไรอย่างนี้น่ะ โอ้ขอโทษนะคะขออภัยตบปากได้ไหมคะไม่โอ้บอกแล้วถ้าพูดแบบนี้น่ะเขาว่ามันปากดีไหมเอ่ย โอ้ยลูกลูกลูกโอ้ย หนูไม่ใช่ลูกลูกค้าเอ้ยหนูไม่ใช่ลูกค้าหนูไม่ได้ชอบมาซื้อ เฮ้ยเอาตรงนี้จะเอาตรงนี้โอ้โหร้านเกมเยอะมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ห้องอะไรเนี่ย <coughs> โอ้ยฉันเต้นแล้วเนี่ย ฉันเล่นแล้ว <coughs> โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยอยากเปลี่ยนชุดจังเลย เปลี่ยนดีกว่า ฉันไม่อยากเปลี่ยนชุดแล้ว เออ วันนี้จะเข้ารถเมล์ดีไหม รถเมล์ก็เข้าไม่ได้ อุ้ยร้านขนมปังโคตรเท่อะ อืม แม่ค้าอย่างเซ็กซี่เลยนะ โอ้โห โอ้ยเซโอเคอาหารเซ็กซี่ก็น่ารักทิมผมกลัวแล้วพี่ยังจะชวนน้องไปอยากกินเซ็กซี่ จะไปเต้นโยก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 หลาย โอ้ยอะไรน่ะ อุ้ยหมีเนยน่ารัก ไม่เป็นไร วันนี้เราจะซื้อของดีกว่า ว่ามันจะเลิกครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเลิกดี เราต้องออกไปซื้อก่อนพักเที่ยงแล้วนั้นเนี่ย <sighs> ยังไม่เที่ยงแล้วเนี่ยใกล้จะเที่ยงแล้ว วันนี้เราซื้อของนี้นี่ดีกว่า เราว่าไม่ซื้อดีไหมอ่ะ ลอยทะเล นะไอ้ฉันไม่ได้ลอยทะเล เราหิวน้ำจังเลยอ่ะ หิวน้ำ โอ้โห น้ำโคตรอร่อยเลยอ่ะ โอ้โหโห อุ้ยปวดเยี่ยวว่ะเยี่ยวแตก โอ้ยฉันเยี่ยวแตกว่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ อะไรอ่ะ อุ้ยคุณเมย์รถเมย์ คนแค่แค่จะออกเฉยๆอ่ะ รถเมย์ใจร้าย โอ้ยฉันจะออกแล้ว อุ้ยคุณรถเมย์ โอ้ยฉันจะออก คุณรถเมย์ผีบ้า เฮ้ยน่ากลัวจังเลย มีคนขับ คุณรถเมย์หนูไม่เอา หนูจะออก อ้าย หนูจะออก จะออก จะออกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คุณรถเมย์ใจร้าย ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม เฮ้ย เกือบไปแล้ว รถเมล์น่ะทิ้งฉันไว้ วิอะไรอะน่ากลัวจัง ใครเนี่ยน่ากลัวจัง ฉันอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะอยู่ดีๆมันก็อันนี้อ่ะ น่ากลัวจังอยากจะต่อยมันเลยอ่ะ อุ้ยรดน้ำผักดีกว่า นี่จะหลับข้างดิ โอ๊ย ปล่อยก็ปล่อยไปเลย ฉันรดน้ำไม่ผักไม่เป็น อยู่ญี่ปุ่นยังไงเพื่อนก็พูดภาษาไทยได้ อุ้ยอ่ะ น่ารัก น่ารัก อ้าย มันใส่หมวกโคตรแว้นเลย หืม ไปทางไหนเดินเนาะ ไม่ดีกว่าฉันไม่เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย ศพเหรอเฮ้ยศพล้างศพ ไม่เอาแล้ว ใครจะบ้า ฉันไปดีกว่า น่ากลัวจังอุ้ยอะไรเนี่ย หูเหรียญเหรอ นั่นมันเหรียญนี่ อุ้ยมีผีซอมบี้ไหมเอ่ย ฉันสงสัย ฉันสงสัยอ่ะ อุ้ยผีซอมบี้ตรงนี้ก็มี เขาบอกว่า อุ้ยเพอพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ย อุ้ยพี่บอลค่ะ พี่ค่ะ มาเล่นนำหนูได้ไหม มาเล่นกับหนูได้ไหมคะ พี่ไม่เล่น พี่กระต่ายเนี่ย ใครๆก็ไม่เล่น มันเรื่องของมันเลย เนี่ยเป็นไงอะใส่หมวกกันน็อก โหโคตรสวยเลยเอ้ยไม่ใช่หมวกกันน็อกนี่ มันคือหมวกอะไรก็ไม่รู้อะแบบแข็งๆจัง โอ๊ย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  สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยิงชุบเย้ฉันชนะยังชนะโอ้ยได้ตังค์ยี่สิบเก้าบาทแล้วโอ้โหโอ้โหโหโหฮันแน่ สวัสดีค่ะถอเหรอ ขอบคุณมากนะคะ โหยี่สิบเก้าบาทฉันเหลือตังค์อยู่ยี่สิบเก้าบาทแล้ว ดีใจ ฉันจะไปซื้ออะไรก็ได้ เขาไม่ปล่อย ฉันไม่เอา เอาอันนี้ หรือว่าจะไม่เอาดี อันนี้ก็ไม่เอาหรอก ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอาหรอก โอ๊ย <gasps> ที่นอนตัวนี้ โอ๊ย ไม่เอาหรอก มันแพง อันนี้ก็แพงเหมือนกัน อันนี้ก็แพง โอ้โห แพงมาก อู้สิบสองบาท จะไม่เอาหรอกฉันจะเก็บเงินไว้ดีกว่า มันจะได้มีสติ เก็บเงินไว้ดีกว่า มันจะได้มีสติ มันจะได้มีสติ ทุกคนขอถามหน่อยนะคะ ทุกคนจะปิดเทอมเมื่อไหร่ ถ้าปิดเทอมเมื่อไหร่ วันนี้จะทำคลิปในกรุงเทพได้เลยนะคะอันนี้อยู่มุกดาหาร อ่านะคะ คนที่เป็นคนที่อยู่กรุงเทพน่ะ แต่ฉันจะไปอยู่กรุงเทพนะคะ ทุกคนจะไม่เคยเห็นหน้าฉันใช่ไหมคะ ทุกคนจะเคยเห็นหน้าฉัน ก็จำให้ไว้ และสงสัยแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูก็ได้ถ้าเห็นมาก ถ้าเห็นน่ะ ถ้าเห็นหน้าคล้ายๆแบบนี้น่ะ ก็ถ่ายคลิปไปเลยว่าใช่ไหม ทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าอันนี้อันนี้ยังไม่ ยังไม่จบนะคะ จะทำคลิปต่อ จะบอกว่า จะบอกว่า ช่อง stream นี่น่ะ ไม่ทำแล้วหรอ ทุกคนเลิกติดตามได้ไหม ทุกคนอย่าไปหาทำแบบนั้นนะคะ ทุกคนต้องติดตามไปเลยนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆ ถึงจะได้ดัง ขอให้ดังได้ไหมคะ เพราะว่าหนูอยากได้ผู้ติดตามหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เพราะว่าหนูอยากได้ห้องใหม่และห้อง stream ตัวใหม่ และจะให้ทุกคนดูนะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนจะให้มีจักรยานไฟฟ้า วันนี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย อยู่ป สี่แล้วก็ยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย ขับยังไม่เป็นแต่ขอให้ผู้ติดตามหนึ่งหมื่นได้ไหมคะอยากได้จักรยานไฟฟ้า ผู้ติดตามติดตามมาติดตามกลับนะคะ จึงตังติ้งตังเอ๊ะ โอ้ยสวัสดีครับ โอ้ย อะไรเนี่ยเดินทางมาเลย สวัสดีค่ะพี่ตำรวจปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวยังไม่หยุดนี่ โอ้ยฉันไม่ได้ปวดเยี่ยว เธอจะบ้าได้ไงเนี่ย พี่ค่ะ พี่ตำรวจ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ โอ๊ย พี่ตำรวจเนี่ยโรคจิต อุ้ย หนูได้รถคันนี้น่ะ โอ้โห ขี่รถคันนี้ไป ขี่รถคันนี้ไปเดี๋ยวก็ดีล่ะ อุ้ยหนูอยากได้แบบ โอ๊ย ฉันจะบอกให้ ฉันอยากได้รถคัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเวลาแล้วนี่ โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้า มีอะไรบ้างไหมคะ หนูจะบอกว่าหนูเป็นกะ เออไม่กอด ครูน่ะ หนูเสียตังไปตั้งเยอะแยะ ครูน่ะฮะ ครูหน้าห้าง จักรยานห้าง ไม่เกี่ยว ไปเข้าห้องน้ำผู้ชายดีกว่า นี่แอบเข้าห้องน้ำชาย ฉันปวดเยี่ยว ฉันจะเข้าห้องน้ำชายก่อน โอ้อะไรเนี่ยยังไม่ปวดเยี่ยวเลย ก็ก็แค่จะมาอันนี้เฉยๆ อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้โห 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 โอ้โหเหี้ยแตก มันปวดเยี่ยวแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ปวดมาก เฮ้ย ห้องคอมพิวเตอร์ อุ้ยคุยกับครูดีกว่า สวัสดีค่ะ คุณครู ขอเป่ายิงชุบก่อนได้ตังค์นะค่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เพมพัด วันนี้ไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาสูบที่โรงเรียนดีกว่า อุ๊ยอะไรเนี่ย เขาทานปะ อาหารหมดแล้ว ทานด้วยกันค่ะ อืมค่ะ ชุบ โอ้ยฉันได้ตังค์แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ตั้งเยอะแยะ อุ้ยรอด้วย เธอจะให้เรารอได้ยังไงกันแน่เล่า เราไปก่อนนะเราไม่รอเธอแล้ว อุ้ยไปด้วยสิ รอรอก่อน เราไม่รอสักที ของเสร็จแล้วเราจะขวดเป็นแบบว่าไป ไปอยู่กับเขาดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า อุ๊ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าขอบคุณมากค่ะ ขอขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะ โอ้โห แวนแวนแวนโย ขี่รถมอเตอร์ไซค์เย็นแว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 น นั่นนั่นนั่นแน่ แน่ นั่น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  เฮ้ยเจ้าของรถก็ยังไม่มา เอาให้ฉัน ลอยลอยทะเล พี่ชื่อลอยทะเล หุยเอาไปขังไว้ ฉันจะไปเลาะดีกว่า ให้ใครก็ช่าง ฉันจะไปเลาะ หุยขี่รถพี่เขาไปเลาะดีกว่า เสร็จแล้วล่ะ จอดไว้ตรงนี้ก็ดีแล้ว นั่งตรงนี้ดีกว่า เอาแบบ เอา หนูจะเอาตัวไหนดี มันช้ายังไงเนี่ย ชุบ ยิงชุบโอ๊ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ เรื่องของมัน ไปดีกว่า นี่ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือจบแล้วนะคะใครอยากให้เราเล่นเกมนี้อีกแล้วก็ทำคลิปอีกนะคอมเมนต์มาข้างล่างแล้วก็ผู้ติดตามต้องเยอะก่อนนะคะผู้ติดตามให้เยอะๆๆๆนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะบ๊ายบาย